เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft Pixel พี่ขี้หนู
พิกเกมอน เออตามนั้นแหละ
<laughs> บอกเลยตอนนี้ตำนานมันเกิดอีกแล้วโอ้
ตัวที่สี่ในเซิร์ฟ
ยใช่เราควรไปหาตำนานแล้วเว้ยพี่พี่บอกเลยเรา <laughs> ควรไปหาตำนาน
ใช่แต่ผมให้ตายไงผมก็ยังไม่หา
มันคือคือมันยังจับไม่ได้แค่แบบบินไปดู
เมื่อกี้ที่อะไรเนี่ย ocean ปะถ้า ocean ลูเกียมั้งไม่ลูเกียก็ลาติอาร์ตเดาเอา
เออ ใกล้ๆเรา เออเราไปไปเดินดูไหมแบบไปเดินดูกันไหม
มันเป็น ocean อ่ะพี่พี่คาบเรือปะล่ะ
เออเด
อ่ะอ่ะไปบินไปท่องเรือดูก็ได้ปะ
เอออยู่นะบอกว่าหูตำนานเกิดตั้งหลายรอบทำไมไม่ไม่เคยไปดูสักรอบเลยอ่ะ
ได้ไปหากันมันอยู่ตรง
เออป่ะ
ocean เรากด เอฟ สาม ดูว่าอย่าให้มันเป็น deep ocean ก็พอ
โอเคพายคอยบอกพี่แล้วกัน เอฟ สาม บอกพี่แล้วกันมาขึ้น
ได้พี่เออกด
ไป
เอฟ ห้าก่อนสาม
ไปโอ้เจองูอีกแล้ว
ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เป็น ocean เลยว่ะพี่
ใช่ก็แปลว่าแถวนี้แหละ
น่าผมว่าผมว่าน่าจะอยู่น้ำลึกอะผมว่ามันน่าจะอยู่ในน้ำเลยไม่น่าจะอยู่ข้างบน
อืมมันน่าจะเป็นพี่ว่าน่าจะเป็นลูเกียเท่าที่พี่นี่นะเออนะครับโอเคเดี๋ยวเราหาลูเกียไปเราก็
เฮ้ยตรงนี้เป็น deep ocean เลยพี่
เราก็จะเล่าไปว่า
เฮ้ยแต่ว่าไคโอก้าก็เกิดแถวนี้นี่
แถวนี้ใช่เออเดี๋ยวเรามาเล่าครับว่าเราผมกับผมกับพายรู้จักกันได้ไงอ่าเนี่ยเออเรื่องแรกมันเกิดมาจากโปเกมอนนะครับมันมันเกิดมาจากโปเกมอนเลยนะครับที่ผมรู้จักกับพายเนี่ยคือพายเล่าไหม
ได้ เอาพี่จะให้อ้างอิงถึงบุคคลที่สามด้วยไหมหรือว่า
อ่าไอไอนี้มานะอ่าพูดไปเลยพูดไปเลยเออ
โอเคก็คืองี้ผมอะรู้จักกับพี่นิฟอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็พี่นิฟก็ผมเห็นพี่นิฟพี่นิฟไงเขา cast ตอนนั้นเขาเพิ่งมาเริ่ม cast เกมแล้วผมก็
เออ
เออผมก็ cast อยู่เหมือนกันแต่พี่เขามาเริ่มทีหลังแต่พี่เขา sub ขึ้นเป็นหมื่นๆแล้วผมเข้าไปดูใน channel ผมเห็นเขาเล่นกับพี่ boat เนี่ยบอกโอ้ยอยากเล่นกับพี่
อ่า
boat บ้างว่ะแล้วแบบเออตอนนั้นพี่แล้วตอนนั้นผมอะไปซื้อ ที ดี เอส เครื่องใหม่แล้วก็เห็นพอเห็นเมื่อโพสต์เมื่อวันก่อนนั้นนะเห็นพี่นิฟเขาซื้อ ที ดี เอส มาผมก็พี่นิฟเล่นเปล่าไฟเลยแล้วก็พี่นิฟก็บอกว่าพี่
เออ
boat ก็เล่นด้วยผมก็บอก
เออพี่พี่ก็เพิ่งซื้อพี่ก็เพิ่งซื้อเหมือนกัน
จริงดิ ผมก็เลยเออตอนนั้นผมอะทำตัวดาบไปแล้ว
เออ
ดาบแบบหก ไอ วี เงี้ยผมก็เออบอกพี่นิฟไปพี่นิฟถามพี่ boat ให้หน่อยดิว่าจะเอาตัวดาบไหม
เออแล้วจากนั้นผมก็เลยเริ่มรู้จักกับพายเรื่องแบบเฮ้ยมีอะไรก็ถามพายเรื่องโปเกมอนอะไรตอนนั้นแหละครับ
ใช่ก็ตอนนั้นก็กำลังจะเข้าซันซันมูนกำลังจะมาแต่ตอนนั้น
เออ ใช่รอแบบเป็นเดือนเลย
ตอนนั้นคือเราแต่แต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังเล่นโอลาสกันอยู่โอเมก้ารูบี้อัลฟาแต่ไฟใช่ตอนนี้
อ่า อเมริการูบี้
ocean อยู่เลย
ใช่ตอนนี้จะเล่นเล่นทุกภาคแล้วเนี่ย
ใช่ตอนนี้เล่นทุกภาคแล้ว
เออตอนนี้เล่นมูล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 จบแล้วเนี่ย
แล้วจริงตรงนั้นอะแค่แบบแค่ trade กันเฉยๆแล้วก็แบบเออผมก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าทำอะไรจนเข้ามาใน talk อะ
เออบอกพายโปเกมอนเปล่า
เออตอนนั้นผมเออจะเข้ามา trade เฉยๆมั้งหรือไม่ก็หรือไม่หรือไม่ผมก็ตามพี่นิฟมา
เข้าเข้ามาเทรดเออ ใช่แล้วแบบมันขาดคนพอดีพายนิฟเล่นเล่นนิฟเล่นอยู่แล้วแล้วก็บอกพายเล่นโปเกมอนพี่เปล่ามีนิฟเล่นอยู่เนี่ยเล่นเปล่าเสร็จแล้วอะเล่นเออ
เออ ผมก็เลยเออเออแต่ว่าตอนนั้นเล่นไม่ได้เพราะว่า
คอม
ยังไม่ซื้อ
อืมอันนี้แท้แล้วพายแม่งก็กดซื้อเลยตัดสินใจกดซื้อเลยบึ้บเรียบร้อย
ใช่ กดราคาเต็มด้วยแล้วก็ซื้อมาฮะแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะก็คือ
เออ
Pixelmon Part ไอไอไอก่อนหน้านู้นอะตอนที่ยังเป็นโปรเจกต์เก่าอยู่ของพี่โปรเจกต์เก่าก่อนที่จะมาทำซีรีส์ใหม่เนี่ยเอออันนั้นอะที่ผมอยู่ประมาณปลายปลาย
อืม อืม
part ของพี่เขาเลยนั่นแหละ
ไปแล้ว
ตอนนั้นผมก็ได้เล่นแค่นั้นจริงๆได้เล่นแค่นั้นจริงๆ
นี่คือ อันนี้คือเริ่ม
ตอนนี้รู้สึกยังไม่คุ้มตังค์เลย
อันนี้เริ่ม part อันนี้เริ่ม part เออ
ตอนนี้คือเริ่ม part ตอนนี้กำลังจะทำให้ตัวเองคุ้มอยู่ตัวคุ้มอยู่
เอออันนี้อันนี้ อันนี้ ocean ป่ะพาย ocean อยู่ป่ะ
Ocean อยู่ Ocean Ocean อยู่
แต่มันหายากจังวะคือถ้าเรารู้ว่ามันเกิดตรงไหนครั้งหน้ามันเกิดปั๊บเราจะมาจับได้ไงมาจับตรงที่เดิมได้ไง
ใช่แต่ว่าคืออย่างน้อยเราก็อยู่ติด
ตอน
Ocean อะพี่
ใช่แต่มันหายากเหมือนกันนะ
ใช่แล้วพี่จำทางกลับบ้านได้ไหม
คือถ้าเรา จำได้ถ้าเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นที่เกิดของของโปเกมอนตำนานเนี่ยครั้งหน้ามันประกาศปั๊บเรามาจับตรงนี้ได้เลยไงเราไม่ต้องไปนั่งงมหา
โอเค แล้วก็มางมงมหาตรงนี้ได้เลยแต่ผมว่ามีตัวบินบินน่าจะโอเคกว่าเออทำใจพี่แต่ว่าก็นั่นแหละก็จุดเริ่มต้นดีงาม
โอเค ใช่แล้วไม่เมื่อกี้ตัวอะไรเกิดวะเห็นอยู่ข้างบนภูเขา
อืม แล้วพี่โบ๊ทก็เริ่มมาขอโปเกมอนผมผมขอความเป็นธรรมครับ
ใช่ <laughs> ตอนในสามดีเอสอ่ะเออพายเอาโปเกมอนไปพี่ดิพายเอาเอา
แต่ตอนนั้นก็ช่วงนั้นก็ trade กันเยอะนะ
ใช่เอากิ๊กของงามไปพี่ดิบอส
เออตอนนั้นพี่โบ๊ทขอเลยพี่ผมก็บอกพี่โบ๊ทไม่ได้เล่น demo พี่โบ๊ทจริงๆพี่เล่นแต่ว่าพี่อ่ะไปทำเครื่องไง
เออ ลง ทำเครื่อง <laughs> ทำเครื่องใหม่
มันเลยหายไงผมบอกเอ้ามันโหลดได้อยู่ไม่ใช่เหรอผมเห็นเขาโหลดกันอยู่ทั่วไปพี่บอก
คอม วันสุดท้ายวันเดียวเลยวันสุดท้ายเลยไปลบพัฒนาคือแบบรู้ว่าโปเกมอนมันออกมาแล้วเว้ยซันมูนวันนั้นแต่
เออ เออ
รู้ตัวเองก็มีแผ่นแล้วซื้อวันแรกเลยซื้อวันแรกที่โปเกมอนโกซื้อวันแรกที่มันออกเลยซื้อมาก่อนพายอีก
แล้วก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
เออแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เอาไปเมื่อกี้คงง้าก่อนวะแล้วเราค่อยไป
แล้วพอพี่โบ๊ทไปลองปุ๊บนั่นแหละฮะท่านผู้ชมไม่มีเกโคหาแล้วพี่
ไปฟอร์แม็ก อืม ตอนตอนที่ตอนที่ผมเล่นกับพายก็คือผมเนี่ยเล่นเล่นโอเมก้ารูบี้พายเล่นอัลฟาสไฟผมกับพายเนี่ยเล่นคนละภาคถูกป่ะเสร็จแล้วเนี่ยผมขอขอขอลูเกียขอลูเกียพายพายขอ
ใช่ จริงๆกับผมขอก่อนผมขอก่อน
เออเออพายขอ
ผมขอพี่ก่อนเพราะเห็นพี่เล่นโอเมก้ารูบี้ผมเลยเออพอผมจับครบผมก็ให้พี่โบ๊ทต่อเลยจริงๆจริงๆไม่ใช่งั้นหรอกจริงๆมันก็คือเราสลับกัน
ใช่ ก็คือมันมันมัน
trade นั่นแหละ
ใช่ก็คือมันเป็นโปเกมอนคนละภาคที่ต้องเอามารวมกันสองตัวเพื่อจะเรียกโปเกมอนตำนานอีกตัวหนึ่งขึ้นออกมาเหมือนว่าโปเกมอนไฟโปเกมอนน้ำต้องเอาออกมาเพื่อจะเรียกโปเกมอนโปเกมอนธาตุพืชอะไรอย่างนี้เออ
คือ ก็ถ้าแบบเห็นภาพก็คือตอนนั้นมีพอเกียร์กับเดียนก้าเพื่อเรียกกิลาติน่า
ใช่ ใช่
ตอนนั้นก็ trade กันแหละฮะดีโบเชียและพี่
ก็ถ้าใครเล่นสาม ดี จะจะ get ถ้าใครเล่นสาม ดี ผมว่าทุกคนน่าจะ get เว้ยเออ
จริงๆเล่นดี เอส ก็น่าจะ get แล้วแหละ
ใช่
แต่ว่าที่มันเริ่มทำจริงๆรู้สึกมันจะแบบจริงจังหน่อยก็จะเป็นโอเมก้ารูบี้เพราะว่าภาคมันใหญ่
อืม อืมอย่าว่างผมว่าอย่าว่างอย่ามา stream ให้ให้ดูแล้วกันนะพายเนาะ
อ่าฮะได้เลย
เอออย่า stream ให้คนดู
เดี๋ยวผมอ่าผมตกลงกับพี่โบยไว้แล้วว่าจะแค่เออไม่ใช่ไม่ไม่เชิงไม่เชิงก็แค่เป็น
ใช่
battle แหละฮะ
ก็ battle อัดอัดสู้กันเป็นโปเกมอนของ สามดี
เดี๋ยวรอรอพี่โบ๊ทปั้นทีมก่อน
เอส ผม เออก็คือความยากของ สาม ดี เอส คือโปเกมอนเราเนี่ยแม่งจะไม่เหมือนเหมือนในเกม Minecraft ไงที่แบบแม่งตีได้เลยเราต้องมาดูค่า อี วี ไอ วี ค่า status นู่นค่า status นี่ท่าเราการออกท่าโปเกมอนท่าท่านี้ท่านู้นคือมันยากเว้ยใน สาม ดี เอส อะคือมันยากโปเกมอนโปเกมอนโปเกมอนพวกนี้เยอะมาก
ใช่
พี่ว่าไม่เจอไม่เจอตำนานแล้วว่ะพี่ว่าเราแวะแวะแวะเวลดีกว่า
อะไร เออคือจังหวะนี้คือไม่เจอแล้วแหละพี่ใช่
เฮ้ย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 เห็นปะเห็นพี่ปะเห็นปะ
และเฮ้ยเฮ้ย
อู้ดูดู
อันนี้จะเป็นอะไรอะน่าจะเป็น fire เดาเอาเอ้ยคาแม็กข้างหน้าเลยเนี่ย
คาแม่ข้างหน้าใช่แล้ว พาย
แต่
นั้นพี่ลุยนะ
พี่จะบอกเหรอ
พี่ไม่บวกหรอก
อ่ะเอาเลย เอาตายหาเลย
พี่ปา
เดี๋ยวก็แตกพี่โปเกมอนนี่
เฮ้ยอยู่อ้าวแต่
อันนี้แตกเลย
โอ้โหเราต้องต้องให้ได้เดี๋ยวต้องให้ได้เดี๋ยวเราเวลควายคิงรอได้คาแบกมานี่
โอ้ เอาเป็นว่า
ดีเลยพี่
เอ้ยพี่บอสบอสแลตรงนี้
ใช่เหรอตรงไหน
ขึ้นขึ้นมาข้างบนข้าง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 ๆไอ้นั่นอ่ะโอ้ยหินดีกว่า
ไหนวะ
เนี่ยพี่ตรงเนี้ย
คาแบกไม่ยอมว่ะคาแบกปลาไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ย
พี่เห็นผมปะ พี่พี่คือช่างมันเถอะพี่ขึ้นมาเลยตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยคาแม็ก
ไปมันเถอะพี่
โอเคอ่ะขึ้นมาโอเคตรงไหน
เฮ้ยพี่ไม่เก็บบอลเหรอนั่นอ่ะบอลมันตกอยู่ลูกนึง
อ้าว ไม่ใช่ เอาจริงด้วยคาแม็กเสียดายเออที่ถ้าได้เวลนี้มาได้แบบโคตรซ่า
พี่ตรงนี้พี่ แต่มันเป็นบอสนะบอสแลน่าจะเวลเยอะอยู่ตรงนี้นี่นี่ตัวเบลอ
โอ้ยดิโปเชียน บอสอะไรวะผีนี่
ใช่แต่ผมว่าเวลน่าจะหนักอยู่นะ
ใช่บอสเหรอไม่ใช่บอสพาย
ไม่มันมีบอสอยู่พี่ดูดีๆดิเนี่ยข้างหน้าพี่พี่ไม่เห็นหรออ่ะช่างมันเถอะสงสัยมันสุ่มสุ่มมองเห็นมั้งพี่พี่ตีอยู่กับไอ้ตะเกียงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแต่ว่ามันมีบอสอยู่ข้างหน้าพี่อ่ะ
เดี๋ยวดูแป๊บอ๋อนี่ไงอ๋อใช่เออ เฮ้ยตัวนี้เป็นตัวที่แบบในในในซันมูนนี่พาย
ไม่ใช่ตัวนี้มันอยู่หลังเจนแล้วพี่
เฮ้ยทำไมมันมันพายมันจับไม่ได้โอ้ได้แล้ว
แต่มันจับไม่ได้
อู้ตายเฮ้ยพายตามไม่ได้อะไรไม่ได้เลยคือแบบสู้ไม่ได้
ผม ผมว่าพี่โบ๊ทเขาไม่เห็นไอ้ตัวตะพี่โบ๊ทเขาเห็นพี่โบ๊ทเห็นตัวตะเกียงใช่ไหม
เห็นตัวผี เห็นเห็นแล้วก็เห็นตัวผีน่ะพี่ตายน่ะเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
เออ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันมันไม่มีชื่อขึ้นอ๋อมีชื่อขึ้นแต่พี่พี่จัดการไม่ได้อ่ะมันขึ้นว่าบอส
มันเป็นบอสอ๋อปลาบอลสู้
เออ
อ๋อโอ้จะ พี่ปลาเข้าขึ้นไปบนศาลนี่เนี่ย
พายข้างในนี้ก็มีอ๋อโปเกมอนผีโปเกมอนผี
มีอะไรบอส บอสที่ตัว ไม่ไม่ไม่เออขึ้นไงดีวะ
บอสเสียดายมากครับโปเกมอนผมตายแล้วชิบหาย
แต่ตอนนี้คือดีตรงที่ว่าเราเจอไอ้นี่แหละฮะท่านผู้ชม
พี่ว่าตัวนี้ที่เกิด ghost พาย
ผมว่าน่าใช่
ที่เกิด ghost แน่ๆยังไงก็ที่เกิด ghost
แล้วมันขึ้นยังไงวะ
พี่เข้าทางกระจกเลย
อ๋อทุบไปเลยอู้จ
เดี๋ยวพี่ไป หาอะไรแป๊บ
ผมเข้ามาในไอ้นี่แล้วนะ
เออตรงนั้นเป็นโปเกมอนผีอะพายชอบเล่นธาตุผีไหมอะพายไม่จับเหรอต้องบอกอย่างนี้ว่าพายถึงพายชอบเก่งกล้าเออ
ผมเห็นตัวมันอ้วนน่ารักดีอะ
แค่นั้น
ก็แค่นั้นแหละจริง
เออจริงๆนะพี่ว่าแบบพี่ก็ชอบเก่งกล้าที่แบบมันน่ารักอ้วนๆแบบ
ๆอ่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นชายนี่ชายนี่ของมันคือสีแทบไม่แตกต่าง
สีขาว
แต่พอมันเป็นเมกาเท่านั้นแหละ
สีขาว
เก่งกล้าเผือก
เก่งกล้าเพื่อ
จริงผมว่ามันดูน่ารักมาก
ใช่แต่ตอนเนี้ย
แล้ว แล้วพี่โบ๊ทนี่ชอบตัวอะไรนะ
พี่ ชอบตัวอะไรเหรอ พี่ชอบไอ้เนี่ยไอตัวพืชอะฟูจิดาเนะนั่นแหละตัวนั้นใช่
อ๋อ ทำไมอ่ะ
มันชอบตั้งแต่เด็กเว้ยแค่นั้นแล้วมันก็มันก็ลงเหมือนมันมันปลูกฝัง
อ๋อ มันก็เลยฝังมาถึงปัจจุบันว่าเออเราชอบ
ใช่ ใช่เราชอบแล้วตัวมันน่ารักตอนเด็กอะตอนโตมาคนน่าเกลียดเลยแต่ก็
ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นก็มัน
แต่ก็ยังชอบแต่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 ไม่อยากจะบอกคนพัฒนาโปเกมอนจริงเลยว่าทำไมเนี่ยคุณสร้างตัวพืชของผมเป็นโอเมก้าเป็นธาตุกลายร่างเป็นโอเมก้าทำไมคุณสร้างให้มันแค่เพิ่มดอกไม้ขึ้นมาแค่นั้น
เมกาพี่ไม่ใช่โอเมก้า
เมกาเมกาไงเออนั่นแหละทำไมให้แค่ดอกไม้ไปแค่นั้นครับอยากจะถามหน่อย
คาแม็กให้ปืนอีกกระบอกหนึ่งนะ
เออคาแม็กก็ยังดีไงได้ปืนสวยไงใช่ไหมล่ะของพี่มีแค่ดอกไม้เพิ่มแค่ตรงตูด
เอ้ยพี่เดี๋ยวผม kill yourself กันนะ
ไปไปไป
ผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
พี่ก็จะ kill yourself เหมือนกัน
เฮ้ยนี่ก็บอสอีกแล้วอะบอส
เฮ้ยบอสเยอะจังวะเฮ้ยเสียดายมากเลยนะเดี๋ยวเรามาใหม่ไหม
legendary ด้วย บอสเลไม่ไม่ไหวพี่
บอสแดง
ลองปะเออเออของผมมันปาไม่ได้ผมมันเฟนอยู่
โอ้
เจอกันที่บ้านพี่
พายเออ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 พายเห็นนี่ไหมเออไม่เคยเล่น
ใช่มันก็ไปช่วยกันล่าล่ามอนอ่ะพี่
อ๋อ
เกมมันเป็นเกมล่ามอนอยู่แล้วก็ มันก็จะมีเซโนเบลดอะเซโนเบลดอันนี้ก็ดังหน่อยเอ้ยวันนี้โนโกโอ้
เออ
เงียบ
เดี๋ยวผม part นี้ผมจะหาจับโปเกมอนสายฟ้าแล้วกันนะครับผม
จะทำเรื่อยเปื่อยแล้วกันเนาะ
โปเกมอนตีไกลขึ้นแม่งคือแบบจะไม่ได้ยินเสียงตีแล้วเว้ยโอ้พี่ตีกับเวลยี่สิบเก้าอยู่แต่แบบ
เออ
ยี่สิบเก้าจะตายแล้วยี่สิบเก้าจะตายแล้วครับ ยี่สิบเก้าตอนที่ผมได้เวลเยอะแน่นอน
แองละ
เออเออหูยเวลมาสิบเจ็ดอ้าวก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนี่หว่าตีเวลยี่สิบเก้าได้ได้น่าจะเป็นเวลขึ้นสิบแปดสิบเก้าเลย
เอ้ยผมได้วันนี้โนโกะแล้ว starter gen สองอ่ะ
อ่า
นี่ first Pokemon Pokemon what the fuck Pokemon
มีมีช่อง What the fuck โปเกมอนป่ะวะ แกะแกะแกะโอ้แกะ
เออส่วนใครอยากดู อ่าไอคลิป battle ของผมกับพี่ boat นะฮะก็
อ่าไปติดตามช่องพาย
กระทืบไลค์คลิปพี่ boat นะฮะ
และแล้วก็ช่องพี่
เอาสักเท่าไหร่ดีพี่เออแล้วก็ดูช่องผม หรือถ้าพี่ boat จะ
เออ
cast ก็เราดูช่องพี่ boat ได้ด้วยเลย
เออโอ้โห
ของผมจะเป็นมุมมองว่าผมเล่นยังไงนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวกดเจอกันในคลิปหรือไม่ถ้าเกิดใครอยากรู้กฎเอ้ยผมไม่แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนเพราะว่าผมก็จะเปลี่ยนกฎใหม่
อืม อ่า อ๋อจะเปลี่ยนกฎใหม่ด้วย
ใช่ให้มันเล่นง่ายขึ้น
เอาตำนานลงได้หกตัวเงี้ย
ไม่ไม่พี่นั่นเกินไป
<laughs> เพราะมันเจนนี้มันเอาตำนานเข้ามาแล้ว
ไม่ที่บอกว่ามันเกินไปเพราะอะไรรู้ป่ะพี่ผมว่า
เออ
เพราะว่ามันไม่ได้คัด เอ วี มันไม่ได้คัด อี วี
เออใช
ผมเลย่ไม่ค่อยอยากให้เอาลงอ้าวพี่ปิกาจูหายไปแล้วไอปิกาจูที่พี่ขังไว้
<laughs> มันหายไปนานแล้วโอ้โหโซโลโป๊กอยากสู้กับนายมากเลยนะ
ตอนนั้นผมไม่ได้ปั้นเทพเลยก็เลยเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ปั้นแบบตัวธรรมดาด้วยก็เลยแบบ
ปันปันเทปได้นี่โหดมากเลยรู้ป่ะ
คือ ตอนตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองโกงพี่ boat อะแต่ก็ไม่รู้สึกผิดนะ
ทำไม <laughs> มึงควรรู้สึกผิดเว้ยมึงเอาเทพมาลง
ไม่ก็ตอนนั้นมันไม่ได้ปั้นมันแบบ ปุบปับไง
<laughs> เออ
พี่ก็ต้องเข้าใจว่ามันปุบปับ
คือแบบตอนที่เพิ่งได้มาไม่กี่วันเองวันเดียวมั้งรู้สึกใช่ป่ะ
แต่ว่าทีมที่ฮะอืมน่าจัดนะ
เออ
แต่ทีมผมนะ spoil ก่อนเลยว่าส่วนใหญ่อะปั้นมาแล้วปั้นตั้งแต่ gen เก่าแล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะโหดสัตว์
เออ มันก็ย้าย แล้วมันก็ย้ายตัวเก่าตอนนี้มันเอาตัวเก่าเข้ามาได้แล้วไง
มากๆผมก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเจอกันทีมใหม่ทีมเก่าเป็นยังไงก็ทิ้งภาพทีมเก่าทิ้งไปก่อนนะฮะทีมใหม่ของผมเป็นยังไงเดี๋ยวดูกัน นะครับใครอยากดู
โอ้โหอยาก
ก็ชนะผมมันมีแน่ๆแต่พี่ boat นี่ก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะ
อ่า เออเดี๋ยวผมก็
อย่าไปบังคับพี่ boat เลย
ผมมีอ่ะคือผมทำเครื่องทำอะไรเรียบร้อยพร้อมอัดแล้วเว้ยแต่รอก่อนรอก่อน คือครั้งที่แล้วโดนด่าไปเรื่องโปเกมอนไงเลยแบบไม่กล้าอัดเลย
ทำไมโดนด่าเรื่องอะไรพี่
โดนด่าเรื่องใช้ท่า
เรา ว่าใช้ท่ายังมั่วซั่วอยู่เหรอ
เออ ก็เลย
อ๋อ
โดนด่าเรื่องในพิกเซลมอนอะไรเงี้ยพี่ก็เลยไม่กล้าไปเล่นใน ในในโปเกมอนเว้ยการจัดทีมแนะนำเลยชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นเลยนั่นแหละ
<laughs> จริงๆอันนั้นมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งในเหตุผลนะแต่อย่างที่สอง
เออแต่จริงๆอ่ะไปดูโปเกมอนไปดูในนี่พาไปดูในนี่มาก่อนนะไปดูในดิกดิกดิกโปเกมอนในใน
แนะนำดู
Google อ่ะมันจะบอกว่าโปเกมอนตัวเนี้ย status status เกิดเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่ speed เนี่ยเริ่มต้นร้อยสี่สิบจะส่งผลดีให้เราเนี่ยออกท่าเร็ว
ใช่ แล้วก็เนี่ย
นะครับ เน้นไอวี
ต้นๆนะอย่าเอาตัวคูณสี่ลงทีมอย่างตัวอ่าอากรอนก็คือไอตัวเหล็กเหล็กเหล็กมังกรมั้งอ่าเออก็มันแพ้น้ำแข็งคูณสี่
อืม อืม เออ ก็ไงก็แพ้ลงไปก็แพ้อะ <laughs> ถ้าเขาถ้าทีมเขามีน้ำแข็งนะ ถ้าทีมเขาไม่มีน้ำแข็งก็ สบายไป
ตัวก็มีแหล่งอ้างอิงนะลองไปดูชื่อมันก็จะมีแหล่งอ้างอิงอย่างถ้าเกิดใครเคยเข้าไปในเว็บที่ผมเคยแปะเอ่อไอตัวข้อมูลโปเกมอนเนี่ยฮะ
อืม อ่า
มันจะมีแบบว่าชื่อเนี่ย base มันมาจากอะไรมั่ง
อืม
อย่างตัวดาร์กไรตัวเทพ
อืม
เทพมายาคูณสี่ที่มีท่า
อ่า
Signature Dark Void ครับที่ทำให้ ทั้ง map อะเอ่อ
อืม
ตัวนั้น Dark ก็คือความมืด
อ่า
ไลมาจากคำว่าคูไรที่แปลว่าความมืดเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่า
อ่า
Dark ไลมันก็คือความมืดทั้งคู่แหละฮะทุกอย่างมันมี base ของมันหมดก็ถ้าอยากรู้โปเกมอนลึกๆก็นั่นแหละฮะลองศึกษาดู
เดี๋ยวทำ
มันจริงๆมันไม่ยากหรอกแค่ตัวมันเยอะ
แค่เอาง่ายจริงๆมันไม่ยากเว้ยแค่คุณชอบแค่นั้นแหละแค่คุณชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แต่นะสิ่งที่เราเรียนด้วยตัวเองมันก็จำได้เสมอไม่เหมือนการเรียนในโรงเรียน
ใช่ เมื่อกี้ทำไมถึงบอกว่าผมปล่อยโปเกมอนไปไม่ต้องงงครับผมแค่เช็คเฉยๆว่าทำไมมันมีไอ้นี่มันมีลูกไอ้นี่โปเกมอนอยู่ตรงนั้นแค่นี้ผมติดสถานะครับ
ทำอะไรดี
ติดสถานะช็อต
ผมอยากหาโปเกมอนตีมากแต่มัน
ผมติดสถานะช็อตชิบหายละ
นี่นะฮะกะสำหรับพิกเซมอนสิ่งที่รอเพิ่มความน่าเล่นขึ้นมาจะมีเอ่อโซกาเลโอกับ
โซกาเรโอ
ลูนาร่า
เออเป็นโปเกมอนตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกกันใช่ไหมเห็นพายไปอ่านอยู่ใช่ปะ
ไม่ไม่ไอโซกาเลโอเทพ gen เจ็ดพี่เทพซันมูน
อ๋อมันยังไม่มาไงซันมูนอ่ะต้องรอก่อนใช่
ยังไม่มาสิ่งสิ่งที่เพิ่มจะเพิ่มความน่าเล่นคืออาโรล่าฟอร์มถ้าไม่ใช่ฟอร์ม
ใช่
พิกเซมอนจะน่าเล่นขึ้นมาทันทีถ้ามีออโรล่าฟอร์ม
ต้องรออีกอะประมาณปีนึงอะพี่ว่าคนพัฒนาเขาพัฒนาเรื่อยๆแหละ
เออจะว่าไปไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่าน่าจะมีคนอยากรู้เรื่อง ที ดี เอส ไหนๆก็พูดมาถึงจุดนี้แล้วเพราะอยากมีผมว่ามีคนอยากรู้เกี่ยวกับพี่
เออ
boat แน่เมื่อไหร่จะ cast โปเกมอนครับ
โปเกมอนอะไรวะ
ซันมูน
อ๋อซันมูน
สักภาคหนึ่ง
<laughs> จริงๆเว้ย
ผมว่าต้องผมพูดเลยผมว่าน่าจะมีคนอยากรู้ผมคิดซะว่าผมถามแทนทุกคนแล้วกันนะ
เออ เอาง่ายๆผมมีโปเกมอนซันมูนนะครับทั้งหมด สองแผ่นมูนอันหนึงซันอันหนึงแล้วก็เครื่องสามเดผมมีสองเครื่องซื้อให้แฟนเครื่องหนึ่งผมเครื่องหนึ่ง
เออเห็นแฟนพี่เล่นเครื่องเครื่องเก่าด้วยใช่ไหมกับเครื่องเล็กอะ
ใช่ อยากมันชอบบ่นพี่ว่าเล่นอยู่ได้โปเกมอนเล่นพี่เลยซื้อให้แฟนเว้ยพอซื้อให้พอซื้อ
แล้วติดเอง
ซื้อให้แฟนปั๊บแฟนเล่นได้ประมาณสามวันแล้วแฟนก็เลิกกูรู้สึกเสียดายเงินมาก
แต่มันอันนั้นมันเครื่องเล็กนี่เครื่องเก่าด้วย
ใช่แต่ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณสามสี่พัน ประมาณนั้นแหละ
ก็สูงอยู่นะ
ใช่เพราะพี่ก็ไปซื้อเมมอะไรด้วยไงซื้อเมมเองอะไรเองไง
ผมก็ต้องมีคนถามกันว่าพี่
ใช่
ที ดี เอส ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่
เออก็ถ้าเครื่องรุ่นเก่าประมาณแบบตีแบบแพงๆก็อยู่ที่มันแบบหาแบบคนแบบเขาแบบขายแบบไม่ร้อนตังก็อยู่ที่ประมาณสี่พันถูกสุดก็อยู่ที่ประมาณสามพันนะครับแล้วก็แผ่นราคาอยู่ประมาณพันสองนะตอนนี้พันสองพันสามเครื่องใหม่เออเครื่องใหม่ตีเป็นเครื่องใหม่เลยว่ะอยากให้ทุกคนแบบเล่นเครื่องใหม่เพราะแบบเครื่องเก่ามันโหลดช้ามันช้าเข้าเกมช้าสองคือแบบคุณเล่นเกมแล้วมันจะแหลกเว้ยเออแต่ของแฟนแต่แต่พี่เล่นนะแต่พี่แต่พี่เล่นนะ
จัด นะฮะ เออเพราะว่าเครื่องเก่า เก่าด้วยแล้วก็บางเกมมันจะ บางเกมมันจะ support แค่ New ที
อ่า
ดี เอส ด้วย
ใช่แต่ของพี่เล่นของแฟนนะแฟนไม่แหลกนะเล่น Sun Moon ได้ปกติแต่เวลาเจออะไรแบบหน่วงๆเครื่องใหม่ก็หน่วงครับเวลาเจอทะเลเวลาเจอทะเลทรายลงไปอ่ะหน่วงเหมือนกัน
เจอเจอไอไอเครื่องใหม่อ่ะ Sun Moon อ่ะยังเล่นแบบยังหน่วงเลย
เออ
อืมถ้าตัวเครื่องมันเปลี่ยนภาษาไม่ได้เออแต่พูดถึง
มัน
การภาษานี่เราโยงเข้าสวิตช์เลยดีกว่า
เออมานอนก่อนไหม
พี่คิดยังไง นะเออนอนนอนก่อน
มานอนมานอนมานอนกันนอนกัน
คือคลิปนี้ผมคิดว่ายาวเพราะว่าสาระแน่นมากแล้วตอนเอ้ยพี่พี่โบ๊ทตอนนี้ขอยาวหน่อยสาระไหนๆก็กระดาษตาไหนๆตอนนี้พี่โก๊ทไม่อยู่เราสาระได้
มา พาย อ่าอ่า
โอเคพูดถึงสวิตช์กันหน่อยพี่คิดยังไงกับสวิตช์บ้าง
พี่เอาละครับผมตอนนี้นะครับพายจะพูดถึง Nintendo Switch หรือว่าเครื่องเกมนะครับที่ออกใหม่ในของตระกูล Nintendo นะครับผมถ้าใครอยากจะฟังนะครับก็ฟังต่อเลยมันจะอาจจะยาวนิดนึงคลิปนี้นะครับแต่ก็สาระนะครับสำหรับคนชอบเล่นเกมของค่าย Nintendo เลย ชอบสวิตช์ตรงที่รูปร่างแม่งสวยอ่ะตำนานเกิดอีกแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> ตำนานเกิดอีกแล้ว
ริเวอร์ริเวอร์แม่น้ำเอ้ยแม่น้ำก็หลังบ้านเราดิ
เออ ใช่โอเคมาพูดถึงสวิตช์กันนะครับเดี๋ยวก็เดินลองเดินหาไปเรื่อยๆกัน
เอาความเห็นพี่โบ๊ทก่อนว่าพี่
ความเห็นพี่พี่ว่าพี่ชอบตรงที่มันสวยเว้ยมันสวยชอบตรงที่แบบหนึ่งมันบางสวยพกไปไหนมาไหนได้คือข้อข้อดีของมันนะแบบเล่นจอยกับเพื่อนได้ทำเป็นจอยทำอะไรได้แต่พี่เห็นข้อเสียเว้ยคือนอสสตีฟอะคนที่สร้างเกม Minecraft อะเออเขาได้ซื้อมาเว้ยแล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องสายชาร์จเว้ยคือ ปู่ Nintendo เนี่ยอ่าถามว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จเรื่องการขายของเว้ยพี่บอกนะตอนนี้เลย นะ โหลพายเออ
ฮัลโหลยังไม่ตายยังไม่ตายฟังอยู่
เออเขา ประสบความสำเร็จเรื่องการขายของของเขามากคือคุณซื้อสายชาร์จมาคุณก็ซื้อได้ครับปกติเลยคุณซื้อสายชาร์จได้ แต่คุณนะครับถ้าคุณไม่ซื้อแท่นวางที่ชาร์จ เวลาคุณเล่นเกมหรือว่าเวลาคุณคุณจะมีปัญหาเรื่องการชาร์จคือมันคุณจะตั้งตั้งไม่ได้
คุณจะมีปัญหา เอาง่ายนึกภาพนะฮะก็อย่างโทรศัพท์ใช่ไหมมันจะ
เอาง่ายๆสสายชาร์จขัดอ่ะอืม
อ่าคือปกติอ่ะอ่าถ้าพูดถึงอ่าอย่าง iPhone ใช่ไหม
iPhone เลยเอา iPhone เลยอ่ะ
iPhone อ่ะข้างล่างมันจะคือที่เสียบชาร์จถูกไหม
ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นแบบการที่เราจะตั้งไปตรงๆเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่ง Nintendo Switch ที่เสียบชาร์จมันอยู่ข้างตูดตูดมันอะ
ใช่แล้ว ใช่
แล้วคือเครื่องมันเป็นแนวนอนอยู่แล้วอะอย่างเงี้ยมันมีปัญหาละก็คือแบบอ่ะมึงมึงจะตั้งก็ไม่ได้เพราะเกมมันไม่ support แนวตั้ง
ใช่ อ่า ใช่
เออไอ้งี้เออแล้วแบบมันก็เป็นปัญหาจริงแล้วมันจะแล้วแม่งก็ออกอ c เซสซอรี่แบบเครื่องตั้งออกมา
เออ
แบบ เออผ่านตั้งดีว่ะ
คือมันทำมาให้แบบเสียตังค์แล้วเป็นเป็นเป็นแท่นวางนะครับนี่คือข้อเสียแต่โดยรวมพี่ว่าชอบแต่โดยรวมที่แบบให้มันออกมาแบบมีโปเกมอนพี่ว่าพี่ไม่โอเคเว้ยคือโปเกมอนควรเล่นใน
ใช่
สาม ดี เอส เว้ยไม่ได้ควรเล่น Nintendo Switch เว้ยอันนี้ในความคิดพี่นะถ้าออกมาใน Nintendo เอาโปเกมอนมาใส่ใน Nintendo Switch ข้อดีก็คือมันสวยเว้ยโปเกมอนโปเกมอนจะเล่นแบบสเปคแรงๆได้เออ get ใช่ปะ
อ่าเอ้ยแต่ผมว่าจริงๆข่าวอันนี้มีความเป็นไปได้สูงเรื่องโปเกมอนสตาร์
แต่ โปเกมอนสตาร์ก็คือ
โปเกมอน
เอาแผ่น
โปเกมอนอ่าซันมันคือซันมูนเวอร์ชันสอง
อ่าแต่เอามาแต่ก็แค่เอาแผ่นแต่ก็จอยได้ได้จอยกันได้แหละพี่ว่าเพราะไม่รู้สึกว่าเริ่มซันมูนพี่
เอ้ย ไม่ไม่ไม่ผมว่ามันมันคือ single play ดีแหละพี่
อืม
มันคือ single play ดีโปเกมอนมันเป็นไอ้นี้มันคง single play แหละ
แต่พี่ว่าไอ้งั้นพี่ว่าน่าจะเป็นไปได้สูงไงเพราะหนึ่ง สาม ดี เอส อะไม่ไหวแล้วต้องถ้านั้นก็ต้องเปลี่ยนเครื่อง สาม ดี เอส เป็น gen เป็นแบบ ออก สาม ดี เอส รุ่นใหม่ออกมาเฮ้ยรู้สึกว่าตอนเนี้ย สาม ดี เอส อะเล่นแค่ Sun Moon แม่งยังมีเรื่องกระตรงกระตุกเลยเว้ย พี่เลยว่า
ใช่จริง
พี่พี่ว่าเขาต้องน่าจะออกมาใหม่แน่นอน ไม่ออกมาใหม่ก็ ไม่ออกมาใหม่ก็คงจะทำอัพอัปเกรดเครื่องเพิ่มนั่นแหละแต่โดยรวมพี่ชอบ
ก็แต่ผมตอนนี้ ที ดี เอส มันไม่น่าอัปเกรดแล้ว Nintendo Switch มาแล้วอะ
อืม
แล้วก็อืมอ่าความเห็นผมผมว่ามันคือมันคือ handheld ที่คือ handheld ที่ล้ำสมัยที่สุดนะตอนนี้เพราะว่ามันมันคือเครื่องที่สุดยอดมากแห่ง Nintendo Nintendo คือสิ่งสุดยอด
ใช่
Nintendo คือเอ่อ
เอาแค่นี้
พ่อค้าของโลกอะ
เอาแค่นี้พายซื้อยัง
ยังพี่แต่มีแผน
เออพี่มีแผนจะซื้อเหมือนกันรอทำสตูเสร็จเนี่ยหมดเงินสตูไปหลายบาทมาก
เอาง่ายๆด้วยความที่ว่ามันเป็น handheld handheld ก็คือแบบเออพกได้ถูกไหม
อ่า อ่าพกได้ใช่เหมือน
แล้วทีนี้
สาม ดี เอส
ด้วยความที่มันแหวกแนวตรงที่ว่ามันเป็นคอนโซลก็ได้ก็คือแบบตั้งแบบเฮ้ยเบื่อจอเล็กแล้วว่ะตั้งแม่งเลยแล้วสำหรับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
caster นะฮะก็คือแบบว่าเออเรา cast ในโหมด handheld ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเรา
เออ
cast ในโหมดของ ไอ้นี้ได้ฮะเรา cast ในโหมดของคอนโซลได้
ใช
ใช่ค่รับมันถ้าเกิดอยากแบบว่าไอเกมไหนแบบว่าเฮ้ยคุณอยาก cast ใน Nintendo Switch นั่นคือเกมที่คุณ cast ได้ครับถ้าเกิดคุณมีเครื่อง
ใช่
cast จริงๆตัวมันอะมี option แบบ record อยู่แล้ว
อ่าใครเขาออกไปแล้วเห็นเห็นออก record มาแล้ว
ง่ายคือใครอยาก cast ก็ cast ได้ฮะสำหรับเกมคอนโซลเพราะว่า
ใช่
Nintendo Switch น่าจะประสบความสำเร็จแต่
แต่แต่ข้อเสียของ Nintendo ก็คือคุณเอามา cast เอาเกมมา cast คุณโดนเคม
เออไม่คุณคุณคุณจะโดนลิขสิทธิ์ห้ามห้ามห้ามเสียตังค์เอ้ยห้าม
ชาร์จได้ตังค์
คุณจะไม่ได้รายได้จากคลิปนั้น
อืมใช่แหละของ Nintendo
นั่นก็เสีย
นี่คือข้อเสีย
ใช่ แล้วก็
แต่ถ้าซื้อมาเล่นกับเพื่อนอ่ะซื้อเถอะครับผมก็จะซื้ออยู่เหมือนกัน
เอาง่าย Nintendo Switch เคลมว่าเป็นเกมสำหรับ
พี่
Family
อ่า พี่พี่อะรอซื้อ Nintendo Switch เพราะอะไรวะถ้าวันใดมีโปเกมอนออกมาพี่จะซื้อเว้ยถ้าถ้ายังไม่ออกพี่ยังไม่ซื้อ นั่นแหละแค่นั้น
เหมือนกันผมคิดเหมือนพี่อ่ะ
พี่อยากซื้อเพราะมาเล่นโปเกมอน
เอ้ยเหมือน ใช่ใช่ใช่ ผมก็คิดอย่างนั้น
พี่กลัวซื้อมาแล้วจะไม่ได้แต่ สาม ดี เอส เว้ยถ้าแบบซื้อมาเป็น gen ใหม่โอเคพี่พร้อมเล่น Sun Moon ใหม่ในในในแบบเห็นเห็นแบบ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 ใน Nintendo Switch
คอนโซล
เออ
ไม่แต่ตอนเนี้ยคือ
ภาพเพราะหนึ่งพี่เห็นมีคลิปออกมาเว้ยเป็นโปเกมอน Sun Moon หกสิบ เอฟ พี เอส หนึ่งพันแปดสิบ เอช พี และภาพแม่งโคตรสวยพี่คิดว่าเขาน่าจะเอามาจาก Nintendo Switch เว้ยเขาเป็นเป็นตัวเออเป็นตัวแบบตัวตัวตัวเนี่ยตัวเทสพี่น่าจะมีแน่นอนพี่คิดว่าถ้าในอนาคตยอมเสียเงินเป็นหมื่นสองหมื่นเพื่อจะแลกกับโปเกมอนที่แบบเราเราชอบแล้วแบบ ภาพมันสวยขึ้นพี่ยอมเว้ยได้เห็นโปเกมอนจากแบบโปเกมอนเป็นเป็นลายไม่กี่บิตอะแล้วแบบได้มาเห็นแบบเป็นแนว สาม ดี อะแบบ สาม ดี ภาพคมชัดอะผมยอมซื้อเว้ยเพื่อเป็นอาหารตาของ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 ชีวิตเราอะเออ ถ้าแต่คนชอบแต่พูดถึงว่าใครเล่นโปเกมอนใครรักโปเกมอนผมว่าน่าจะเข้าใจหัวอกเหมือนเหมือนพวกเราใช่ไหมพายพูดถึงไอ้นี่เรื่องพูดถึงพายพายอธิบายเรื่องเรื่องส่วนของพายอยู่เรื่องเรื่องแหล่งอ้างอิงตอนนั้นเรื่องแหล่งอ้างอิงว่าจะมีโปเกมอนเป็นไปได้เออ
อ๋ออ๋อใช่ใช่อ่ะเอ่อเอ่อข้ามข้ามเรื่องโปเกมอนไปก่อนเพราะคิดว่ายังไงน่าจะมีอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าจะมาในไหนๆอันนี้ไม่รู้
อ่า อ่า ใช่ อ่า
แล้วก็ไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งคือ Nintendo เคลมว่าจะมี third party third party คืออะไร third party คือค่ายเกมอ่าในที่นี้คือค่ายเกม
อ่า
ก็คือที่ถ้า Nintendo จะรู้จักกันดีว่า Nintendo มีเกมอะไรบ้าง อย่างเช่น Mario Kart Metroid Metroid นี้ไม่มีมานานละ
อ่า อืม
เอ่อ Mario Party เงี้ยซีรีส์ Mario Sonic เอ้ย
อืม
Sonic อันนี้มันเริ่มเวอร์วาละช่างของมัน
อืม ข้อ
เอ่อก็จะก็จะมีเนี่ยโปเกมอนอะ
อ่ะ
confirm โปเกมอน
อืม
ก็คือเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็คือของ Nintendo แต่ว่า
อืม
Third Party คือค่ายอื่นอย่างเช่น Koei Tecmo
ใช่เขาเอามารวมเขาไปอยู่มารวมกันเว้ยคือแบบแม่งทำได้ไงวะคือแบบ
หรือค่ายของ หรือที่รู้จักกันดีในกันดีใน
นิวเทน
Dynasty Warrior คือมุโซเกมในมุโซแบบฟันกวาดไปเรื่อยๆ ก็คือเอาง่ายๆซึ่งมันเป็นการแบกแนวของค่ายแต่ละค่ายมาก ก็คือแบบว่ามันเป็นความท้าทายอันดับหนึ่ง
เอาง่ายๆเป็นคอนโซลแล้วอะทุกอย่างอะเอาเกมบอยเสร็จปั๊บ
แต่พอ Nintendo คงโชว์ได้อะ
มา เออคือแบบ <laughs> อีกหน่อยแม่งก็ คือแบบแม่งแม่งเอาทุกอย่างที่ Nintendo ถือว่า Nintendo เป็นอะไรที่โหดมากๆตอนที่พี่ไปญี่ปุ่นเว้ย
นี่กำลังผสมความสำเร็จเลยรู้สึกทะลุทะลุล้านไปแล้วล่ะ
พี่ไป อืมพี่ไปญี่ปุ่นเว้ยวันแรกเห็นวันแรกเปิดขายได้มันร้อยพันห้าล้านแผ่นเนี่ยก็เอาง่ายวันวันที่พี่ไปเล่นไปไปญี่ปุ่นเว้ยคนแก่คนแก่เด็กในรถไฟฟ้า
อืม
มีแต่คนเล่นเล่น Nintendo เว้ยมีแต่คนเล่นไอ้เนี่ย สาม ดี เอส
Nintendo มันเป็นคือมันเป็นรายใหญ่ในญี่ปุ่นไงพี่
เออ
ก็เลยไม่แปลกหรอกที่คนญี่ปุ่นจะเล่นเยอะ
ใช่ แบบไม่คือคนถ้าคนแก่ก็เล่น get ใช่ป่ะแต่หลายคนก็ไม่เล่นเว้ยหลายคนก็กดแค่โทรศัพท์เออ แต่พี่เห็นนะรู้สึกว่าบ้านเขาแบบเรื่องเกมเนี่ยสุดยอดมากเว้ยสองเว้ย คือการเดินไปทางไปไหนเขามีโปสเตอร์โปรโมทเกมโปรโมทอุลตร้าแมนโปรโมท Power Ranger Power Ranger คือเขาโปรโมทเกมครับไม่ต่างกับไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่ขายแต่ของ
เขาโปรโมท
บ้านบ้าน
ออกเรื่องการเมืองอะ
เอ่อบ้านเราต้องยังต้องห้ามอยู่แต่บ้านเขานี่พัฒนาไปไหนแล้วเรื่องเกมเรื่องอะไรเขาก้าวล้ำกว่าเราเป็นประเทศที่เล็กเล็กกว่าเราด้วย
เออส่วนใครที่มี
แปลเราว่ากลับบ้าน
ส่วนใครที่อยากเล่น ทรี ดี เอส สามารถมาถามพวกมาถามพี่ boat และผมได้นะสึอ่าคิดซะว่าเป็นการให้คำปรึกษาแต่ว่าจะแบบ
อ่า อ่า
คุยนอกเรื่องขอผ่าน
นี่ดีกว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลิงก์เพจไฟเพจไฟเพจ เฟซเฟซพายไว้ให้นะครับไป
เริ่ม
add กันแล้วก็ไปคุยกันเอานะครับผม
โอเค ได้แต่ขอแบบอย่าอย่าแบบเออมาคุยแบบว่าในกรอ่าอ่าผมคิดว่าผมยังไม่ดังแต่ว่าผมขอเรียกตัวเองว่าเป็นแบบคนคนคนที่อยู่ในประเภทสาธารณะแล้วกันนะ
เอ่อคนสาธารณคนสาธารณะ
แต่ว่า เพราะว่าคือแบบผมไม่อยากมีพื้นที่ส่วนตัวเพราะยังไงเฟซมันก็คือพื้นที่ส่วนตัวของผมแล้วต่อให้ผมโพสต์ในพื้นที่สาธารณะก็ตามนะก็คืออยากให้
เออ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้กลุ่ม สามดี
เออ
เอส
ตามนั้น
ดีสุดดีสุดละ
โอเคใช่
ก็ถามได้แหละคือ ทักมาถามมาคุยได้แหละผมว่าแต่แต่ก็แบบบางทีก็แบบถามให้แบบเราเล่นจริงๆกับพี่พี่พายขอเอ่อ คิว อาร์ code ไอ ดี พี่พาย
ขอ friend code อะไรเงี้ยเออเดี๋ยว
หน่อยเออ
add ไปแล้วก็แบบเออถ้าเกิดมีอะไรแบบ พี่โบ๊ทกับผมอาจจะ
เออ
co co co-op กันแล้วก็แบบแบบ
ใช่ใช่
ไปจัด ปาร์ตี้เล่นกัน
เออโอเค
สำหรับ เดินไปเดินมาแม่งไม่มีอะไรทำวะ
<laughs> เออ ไว้จัด part หน้าดีกว่าโอเค part หน้าจะทำเป็นตัวละครนั่งคุยกันดีกว่าโอเค
เออว่ะ โอเค
ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมกับ
part part แป๊บนึงนะขอขอเกริ่น
อ่า
part นี้
เออ
ผมเชื่อเลยนะวิวต้องน้อยมากเพราะสาระมาเยอะมาก
เออ ใช่คนอาจจะเบื่อคนอาจจะเบื่อไง
โอเคแต่ว่าก็อยาก
แต่พยายามตัดพยายามไปตัดไม่ให้น่าเบื่อแล้วกัน
จะบอกว่าเออ โอเค
เออ
ขอบคุณพี่โบ๊ทมากครับ
<laughs> โอเค
โอเคก็อยากให้เข้าใจกันหน่อยนะว่าเออมันมีสาระจริงๆเราอยากให้แบบให้ความรู้จริงๆ
อ่า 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 อ่าโอเค
นะฮะก็คราวนี้อาจจะไม่ได้สนุกมาก
อืม
ขอโทษด้วยกันแต่ว่า confirm ได้เลยว่าสาระค่อนข้างเต็ม
อ่า ใช่ก็คือคนรักโปเกมอนต้องต้องฟังไว้โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย